สวัสดีครับแฟนๆหนังกลางแปลงทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาแนะนำหน่วยหนังกลางแปลงกันเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นหน่วยหนังกลางแปลงในกรุงเทพมหานครนะครับ หน่วยนี้ก็คือนรสิงห์ภาพยนตร์นะครับ เป็นหน่วยหนังกลางแปลงที่ใช้ด้วยระบบเสียงสราวรอบทิศทางนะครับ ระบบ ดอลบี้ดิจิตอล เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ ซึ่งหนังกลางแปลงในระบบ ดอลบี้นี้ก็ในประเทศไทยก็มีทำการฉายอยู่ไม่กี่หน่วยนะครับ หน่วยนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหน่วยนะครับที่ทำระบบเสียงได้ดีแล้วก็สมจริงนะครับ ซึ่งทางช่องเราก็ได้ดูทาง Facebook มาแล้วนะครับ บางคลิปนะครับ ถือว่าระบบเสียงนั้นก็ทำได้ดีไม่เลวทีเดียวนะครับ ถึงจะเป็นจอขนาดเล็กนะครับ ภาพคมชัดเสียงชัดใสนะครับ สลาวรอบทิศทางนะครับ ด้วยระบบ เจ็ดจุดหนึ่ง Channel นะครับ ซึ่งแฟนๆนะครับที่มีงานอีเวนต์ต่างๆนะครับ อยากจะได้หนังกลางแปลงที่ชัดๆนะครับ ด้วยระบบ เอช ดี นะครับ มีแสงสีเสียงที่ชัดเจนและก็เสียงสมจริงครับ เหมาะกับการชมภาพยนตร์เป็นอย่างยิ่งนะครับ ก็อย่าลืมนะครับติดต่อนรสิงห์ภาพยนตร์นะครับ กรุงเทพมหานครนะครับ สำหรับเบอร์โทรนะครับ ทางช่องก็ทิ้งไว้ที่ใต้คลิปให้เหมือนเดิมนะครับ ในหน้างานปีนี้แล้วก็ปีถัดๆไปนะครับ นรสิงห์ภาพยนตร์ได้เตรียมหนังใหม่ๆนะครับ ในสังกัดของโมโน ยี่สิบเก้า นะครับ มีเยอะมากนะครับ มาใช้กันด้วยระบบเสียงสราวรอบทิศทางนะครับ เพื่อเพิ่มความมันให้เต็มรูปแบบนะครับสำหรับแฟนๆหนังกลางแปลงนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ นรสิงห์ภาพยนตร์นะครับ สำหรับเรื่องราวในวันนี้ก็คงจะจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ